นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ป่าผืนใหญ่ที่เหล่าสัตว์ได้อาศัยพักพิง เกิดความแห้งแล้งกันดาร มีแหล่งน้ำและอาหารไม่เพียงพอต่อการประทังชีวิต เจ้าสุนัขจิ้งจอกที่อาศัยอยู่ที่แห่งนี้มาเนิ่นนาน จึงตัดสินใจออกเดินทางด้วยหวังใจว่าจะเจอกับแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ มันเริ่มเดินร่อนแรนอยู่หลายวัน ไม่ได้กินแม้กระทั่งน้ำสักหยด จนเริ่มหมดแรง เอายังไงล่ะเรา เดินมาไกลขนาดนี้แล้ว ยังไม่เจออะไร ควรตัดใจแล้วกลับไปที่เดิมดีไหมนะ สุนัขจิ้งจอกผู้หิวโหยบ่นกับตัวเอง ไหนๆก็มาละ เดินต่อไปอีกหน่อยกันแล้วกันนะ มันจึงรุดหน้าเดินต่อไปอย่างอ่อนแรง เดินมาได้สักพัก ไม่ทันเหนื่อยนัก เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็เหลือบไปเห็นพวงองุ่นโตแดงฉ่ำน่ากิน นี่ไงโชคดีแล้วเรา เจอองุ่นพวงใหญ่ขนาดนี้ ถ้าได้ลิ้มลองคงหวานฉ่ำแล้วก็อิ่มท้องหลายวันแน่ๆ สุนัขจิ้งจอกไม่รอช้า รีบกระโดดคว้าองุ่นในทันใด ฮึบฮึบ อีกนิดเดียวฮึบ เจ้าสุนัขส่งเสียงให้กำลังใจตัวเองอย่างฮึกเหิม แต่ทำอย่างไรก็ยังกระโดดไม่ถึงพวงองุ่นสักที ลองกระโดดจากหินก้อนนั้นดูน่าจะทุ่นแรง แล้วก็เอื้อมถึงองุ่นพวกนี้ง่ายขึ้นอยู่นะ ว่าแล้วสุนัขจิ้งจอกจึงเดินไปยังก้อนหินนั้น พร้อมกระโดดขึ้นสุดแรง ฮึบ อ้อโธ่ อีกเพียงเอื้อมก็จะได้ลิ้มลองรสองุ่นอยู่แล้ว สุนัขจิ้งจอกบ่นอย่างท้อใจ และพยายามขึ้นไปบนก้อนหินเพื่อกระโดดอีกครั้ง ฮึบเออสุดท้ายมันก็พลาด ไม่อาจคว้าองุ่นมากินได้ อันที่จริงองุ่นพวงนี้ก็ไม่เห็นจะน่ากินสักเท่าไหร่ ถ้าเรากัดเข้าไปอาจจะเปรี้ยวจี๊ดจนกินไม่ไหวเลยก็ได้ สุนัขจิ้งจอกแซงบ่นแล้วเดินทางต่อด้วยความหิวโซ พร้อมหลอกตัวเองในใจไปเรื่อยว่า ฉันมีความอดทนและความพยายามนะ แต่องุ่นพวงนั้นคงเปรี้ยวเกินที่ฉันจะกินได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อคิดจะทำสิ่งใด ก็ควรทำให้สุดกำลังที่มี อย่ายอมแพ้ แม้ว่าสิ่งนั้นต้องใช้เวลานานเพียงใดก็ตาม เพราะสุดท้ายแล้ว ความพยายามจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีกว่าเสมอ ดังนั้น เด็กๆจึงไม่ควรทำตามสุนัขจิ้งจอก ผู้มัวโทษสิ่งอื่นรอบตัว แต่กลับลืมนึกไปว่าตนเองนั่นแหละ ที่พยายามไม่มากพอ จบแล้วค่ะ